cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน เครื่องอ่านบัตรคีย์การ์ดระยะไกล RFID UHF เก้าร้อยสิบห้า เมกะเฮิรตซ์ รุ่น เอส ไอ ศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่ง เอ็กซ์ นะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่องอ่านบัตรนะครับ เครื่องอ่านบัตรพวก RFID ตัวนี้อ่านพวกบัตรที่มีค่าสัญญาณ เก้าร้อยสิบห้า เมกะเฮิรตซ์ นะฮะ ตัวนี้ระยะการอ่านค่อนข้างที่จะไกลเลยอยู่ที่ ศูนย์ถึงสิบสอง เมตรนะฮะ นะ อ่ะ ตัวนี้ก็ใช้งานง่าย แต่ว่าเดี๋ยวในวิดีโอช่วงต้นนี้เราจะสอนในการตั้งค่าก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค ในการจะตั้งค่าได้เราต้องใช้โปรแกรมนะฮะ ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปในบทความ จะเป็นบทความไหนก็ได้นะ ตรงนี้เราทำไว้สามบทความนะ ก็จะเป็นในส่วนของ Arduino อี เอส พี แปดสองหก อี เอส พี สามสอง นะ ตัวหนึ่งก็ได้ตัวหนึ่งนะ ผมเลือกผมเลือกเป็นของ Arduino แล้วกัน กดที่ไป เมื่อเข้ามาแล้วนะฮะ ให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงด้านล่างจนไปถึงข้อที่สาม ผู้ใช้งานจะเจอลิงก์หนึ่งลิงก์นะ ซึ่งเป็นลิงก์สำหรับการดาวน์โหลดโปรแกรมเนาะ ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไป เมื่อเข้ามาแล้วผู้ใช้งานจะเป็นอาจจะพบกับหน้า website MediaFire ซึ่งเป็น website ที่ทางเราทำการเก็บโปรแกรมเอาไว้ในนี้ ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกไปที่ปุ่มดาวน์โหลดที่อยู่ตรงนี้ได้เลยนะฮะ เพื่อการดาวน์โหลดตัวโปรแกรม โปรแกรมมันจะประมาณ สามสิบห้า เมกก็รอโหลดแป๊บนึง ตัวนี้ใช้งานค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็หลากหลาย เดี๋ยวเราจะสอนสักสามรูปแบบแล้วกันเนาะ เป็นการอ่านค่าในโปรแกรม การอ่านค่าเฉพาะตัวเลขให้ออกมาในส่วนของพวก Notepad อะไรเงี้ยก็ได้ อ่านค่าพวกรหัสการ์ด แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวที่สามจะเป็นในส่วนของการสอนการใช้ อาร์ เอส สี่แปดห้า ในการอ่านคือต้องเขียนโปรแกรมนะฮะ เป็นแบบนี้ อ่ะ โอเค หลังจากที่ หลังจากที่เราทำการดาวน์โหลดโปรแกรมเสร็จแล้วนะฮะ ให้ผู้ใช้งานเข้าไปในโฟลเดอร์ที่ผู้ใช้งานเก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดไว้ แต่ว่าถ้าผู้ใช้งานท่านไหนที่ไม่มั่นใจว่าตัวเองเนี่ยตั้งค่าปลายทางการดาวน์โหลดที่โฟลเดอร์ไหน ในกรณีที่ผู้ใช้งานใช้เป็นเบราว์เซอร์ Chrome เหมือนทางเรานะฮะ ให้ผู้ใช้งานเลือกไปที่ไอคอนรูปดาวน์โหลดที่อยู่นี้กดที่ป้าย เมื่อเข้ามาแล้วนะ จะมีชื่อของตัวโฟลเดอร์ที่ของพวกไฟล์ที่เราโหลดไว้อยู่ ถ้าเราเลือกไปที่ไอคอนรูปโฟลเดอร์ที่ด้านหลัง ถ้ามีสองตัว อันนี้ผมลบไป ถ้ามันมีสองตัวมันไม่ขึ้นเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันขึ้นว่าลบไปแล้วคือจะไม่ขึ้นนะ อ่ะ ให้เราเลือกไปที่ไอคอนรูปโฟลเดอร์ที่ด้านหลังกดเข้าไป เขาจะพาผู้ใช้งานเข้ามาในโฟลเดอร์ที่ผู้ใช้งานเก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดไว้ เมื่อเข้ามาแล้วนะผู้ใช้งานพบกับไฟล์หนึ่งไฟล์ซึ่งเป็นไฟล์ WinRAR ให้ผู้ใช้งานทำการแยกไฟล์มาได้เลยครับสำหรับผู้ใช้งานที่เพิ่งเคยเข้ามาดูคลิปวิดีโอของทางเราครั้งแรก การแยกไฟล์ WinRAR หรือ WinZip ผู้ใช้งานจำเป็นที่จะต้องติดตั้งโปรแกรม WinRAR หรือว่า WinZip ในเครื่องก่อนแล้วก็ถ้ามีโปรแกรม WinRAR หรือว่า WinZip อยู่ในเครื่องอยู่แล้วก็ทำการแยกไฟล์ได้เลย เมื่อทำการแยกไฟล์เสร็จแล้วนะฮะเราจะได้โฟลเดอร์มาหนึ่งโฟลเดอร์นี้ซึ่งเป็นตัวโฟลเดอร์โปรแกรมให้เราทำการกดคลิกเข้าไป เมื่อเข้ามาแล้วให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าโฟลเดอร์ลงไปด้านล่าง เราจะใช้ในส่วนของ Reader Manager ตัวนี้เป็นตัวโปรแกรมนะอ่านดีๆนะฮะมันมีหลายตัวให้เราใช้เป็นตัวนี้ที่มีรูปไอคอนสีฟ้ากดดับเบิลคลิกเข้าไปเพื่อทำการเปิดโปรแกรม เมื่อทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะฮะอันนี้เป็นหน้าตาของเขานะ ให้ผู้ใช้งานเลือก .nt number ตัวนี้จะเป็น socket ให้เราเลือกไปที่หนึ่งนะครับ จากนั้นในส่วนของ ไอ พี address ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าของผู้ใช้งานจะเป็นเลข ไอ พี อะไรนะไม่ว่าเป็น หนึ่งหกแปดจุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ อะไรไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะ ให้ผู้ใช้งานทำการเปลี่ยนให้เป็น ยู เอส บี นะให้ผู้ใช้งานทำการเปลี่ยนให้เป็น ยู เอส บี จากนั้นเลือกไปที่ไอคอนรูปโลกที่ตรงนี้จะเป็น Active Mode นะกดที่เข้าไปเขาจะปรากฏหน้าต่างที่สองขึ้นมาเหมือนกันนะฮะตรงนี้ในส่วนของช่อง ไอ พี เนาะเราทำการกดที่เข้าไปหนึ่งครั้ง ไม่ว่าเขาจะเป็นอะไรให้เราทำการเปลี่ยนให้เป็น ยู เอส บี จากนั้นกดที่ปุ่ม Get หนึ่งครั้งอ่านี้เมื่อเราทำการกดที่ปุ่ม Get แล้วเลือกไปที่ Clear เพื่อทำการ Clear โปรแกรมต่างๆที่มันเคยอยู่ในตัวเครื่องทำการกด Clear เข้าไปให้ขึ้น exclude successfully ตัวนี้ขึ้นมานะทำการกดโอเคไปเรียบร้อยไม่มีอะไรมาก จากนั้นทำการกดปิดหน้าต่างนี้ไป กดไปที่ไอคอนรูป ไอ พี Connect ตรงนี้ ผมขออนุญาตทำการซ่อนการ์ดแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่ามันระยะค่อนข้างที่จะไกลนะฮะโอเคอ่ะผมซ่อนการ์ดเสร็จแล้วทำการกดเข้าไปที่ปุ่ม ไอ พี Connect เขาจะทำการเชื่อมต่อ ไอ พี ตัวเองแบบนี้ อ่านี่จะเป็นหน้าต่างของเขานะฮะ ถ้าเราทำการกดไปที่ปุ่ม Play ตรงนี้ปุ๊บเขาจะเป็นการเริ่มจับสัญญาณแล้ว อันนี้ผมยังซ่อนการ์ดไว้อยู่นะ ถ้าผมเอาการ์ดออกมาเมื่อไหร่นะ เดี๋ยวผมจะเอาการ์ดออกมาแล้วนะ อ่ะ จะเห็นได้ว่าเขาจะตรวจจับได้เร็วเลยนะ ผมมามาแค่ไม่กี่วิเขาตรวจจับไปแล้วทั้งหมด สามสิบหก ครั้งนะตัวนี้ก็จะเป็นเลขรหัสการ์ดที่ผมใช้นะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมใช้การ์ดอะไรเนาะ การ์ดที่ผมใช้ จะเป็นตัวนี้นะเป็นการ์ดสีดำอ๋อผมลืมบอกอีกเรื่องหนึ่ง ผมลืมบอกอีกเรื่องหนึ่งนะฮะตัวนี้มันค่อนข้างที่จะ sensitive กับพวกแม่เหล็กไฟฟ้าใครที่รู้ตัวว่าตัวเอง มี ไวต่อเขาเรียกอะไรไวต่อกระแสไฟฟ้าหรือว่า ไวต่อพวกคลื่นสัญญาณอะไรเงี้ยแบบผมผมจะเป็นคนที่ไวต่อคลื่นสัญญาณ นะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมไวไงอันนี้ ในตอนแรกมันจะเป็นไฟสีแดงสำหรับคนที่ ไวต่อคลื่นสัญญาณถ้าผมเอามือไปบังไว้แบบนี้ อ่ะ จะเห็นได้ว่าโปรแกรมจะขึ้น error มันจะทำให้วงจรด้านในเกิดการรวนได้ เป็นคนที่ไฟฟ้าสถิตค่อนข้างที่จะแรง นะอันนี้ไม่ได้คิดไปเองเพราะว่า อ่าพี่ชายผมเขาก็ ไม่ได้จับเองเขามันก็มันก็ไม่ขึ้นแต่ว่าผมมันเป็นกรณีเป็นกรณียกเว้นเลยนะถ้าเกิดว่ามันขึ้นแบบเมื่อกี้ทางเดียวเลยที่แก้ได้คือการปิดโปรแกรมแล้วเปิดขึ้นมาใหม่นะอันนี้เดี๋ยวผมสอนไปในตัวเลยนะ มันต้องเปิดแล้วปิดโปรแกรมใหม่เท่านั้นเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง อ่ะเมื่อกี้เรา เข้าที่ในส่วนของ ไอ พี เนาะ เชื่อมต่อเข้าไปแบบนี้อ่ะสั่งมันกด play ไปเรื่อยๆอ่ะผมจะเอาการ์ดออกมา มันจะยังตรวจจับได้ถูกไหมถ้าเกิดว่าอะไรก็ตามที่ผมยื่นมือเข้าไป เห็นไหมว่ามันหยุดเลย อันนี้ผมมือออกมันทำงานต่อถ้าเกิดว่าผมเอามือค้างไว้ มันจะขึ้น error นะอันนี้แนะนำให้ระวังสำหรับคนที่รู้ตัวว่า มีไฟฟ้าสถิตในตัวค่อนข้างที่จะสูง หรือว่าเป็นพวกที่ สามารถรบกวนคลื่นได้ผมเป็นกรณีพิเศษนะฮะ ถ้าถามว่าทำไมต้องปิดโปรแกรมแล้วเปิดใหม่เพราะว่ามันจะ error แบบนี้ นะฮะ เรียบร้อยมันก็จะดีดโปรแกรมออกเราต้องเข้าโปรแกรมใหม่ ประมาณนี้ประมาณนี้ นะอ่ะตัวนี้สามารถใช้งานได้กับการ์ดหลายประเภทเนาะเมื่อกี้ผมให้ดูแค่ตัวนี้ตัวเดียว นะเดี๋ยวผมจะให้ดูอีก ประเภทหนึ่งที่ผมใช้ ผมการเชื่อมต่อเข้าไปก่อน ให้เขารันขึ้นมา ผมจะใช้เป็นอันนี้ก็ได้ บัตรขาว บัตรขาวก็สามารถใช้ได้ แบบนี้ ที่เป็นการ์ดแบบนี้ก็สามารถใช้ได้ และอีกประเภทหนึ่งตัวนี้ที่จะมาพร้อมกันกับ เขาในกล่องเลย อันนี้เป็นการ์ดของทางโรงงาน นะฮะ มันจะเป็นแบบนี้นะโอเค ต่อมา ปิดไปก่อนทำการยกเลิกการเชื่อมต่อตรงนี้นะกดยกเลิกว่าหรือกลับมาหน้านี้ เราจะให้ดูการตั้งค่าอีกแบบหนึ่งก่อนที่เราจะไปเริ่มการใช้การเขียนโค้ดใน อาร์ เอส สี่แปดห้า นะฮะกดเข้าไปที่โหมด Active Mode เหมือนเดิมครับโลก มาตรงนี้ปุ๊บอ่ะ เป็น ยู เอส บี เนาะคลิกมาแล้วให้เป็น ยู เอส บี แล้วตรงนี้ กด get หนึ่งครั้ง จะได้ตัวนี้มา ในส่วนนี้นะฮะเราจะเลือกเป็น เอ่อ เอช ไอ ดี Keyboard ให้เขาแสดงค่า รหัสการ์ดลงในพวก Notepad หรือว่าจะเป็นในส่วนของโปรแกรมที่สามารถเขียนข้อมูลได้ในคอมพิวเตอร์ของเรา กดเลือกมาเพื่อแบบนี้ อย่าเพิ่งกด Set นะฮะ ให้เราทำการเลือกไปที่ Advanced Parameter ก่อน เราจะทำการกำหนดเขากำหนดอะไรกำหนดให้เขามีเสียง เมื่อทำการตรวจจับแล้วให้มีเสียงที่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 แบบเมื่อกี้ นะ เราจะกำหนดตรงนี้ ถ้าเราไม่กำหนดเขาจะไม่มีเสียงขึ้นมา ให้เราทำการกดตรง low เนี่ย เปลี่ยนให้เป็น high จากนั้น ใส่ค่า duration ค่าความถี่นะถ้าผมจำไม่ผิด หรือว่าระยะห่างผมผมจำผิดนะ ใส่ลงไปสักห้าก็ได้ แล้วก็เลือกไปที่ปุ่ม enable จากนั้นกดที่ปุ่ม set อ่ะมันจะขึ้น อ่า execute successfully ตรงนี้ขึ้นมาจากนั้นกดโอเคไป ปิดหน้านี้ได้เลยนะกดปิดไป อันนี้จะปิดเลยก็ได้ อ่าแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้เปิดเข้ามาดูใน Notepad ก่อน อ่านี่แหละ ใช้เป็น text โปรแกรม text นี่แหละ อย่าลืมนะฮะว่าภาษาเราต้องกำหนดให้เป็นภาษาอังกฤษก่อนนะไม่งั้นถ้าเกิดว่าเราจะใช้ภาษาไทยในคีย์บอร์ดอยู่ เวลาเขาอ่านค่าออกมา มันจะกลายเป็นภาษามั่ว อ่ะเห็นได้ว่าเขายังจะอ่านแบบนี้ อันนี้ผมใช้การ์ดสีดำนะ อ่ะเขาก็อ่านได้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนการ์ดไป ต่อไปเป็นการ์ดสีขาว อ่ะเขาก็อ่านได้แบบนี้ นะ เอาไปการ์ดโรงงาน อ่านได้เพราะแล้วผมไว้ด้านหลังอ่ะเขายังสามารถตรวจจับสัญญาณได้ สัญญาณการรับของเขาค่อนข้างที่จะไกลมากเลยนะฮะศูนย์ถึงสิบสอง เมตรนะฮะโอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูในส่วนของการใช้งานกับ ไอ เอส สี่แปดห้า นะฮะ อ่ะโอเคฮะมาต่อกันเนาะเดี๋ยวเราจะใช้เป็นในส่วนของ อี เอส พี สามสิบสอง แต่ว่าอย่าเพิ่งเชื่อมต่อวงจรอะไรตามรูปภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อกี้นะเชื่อมต่อ เดี๋ยวเราจะทำการเซตค่าโปรแกรมใหม่ก่อนนะฮะให้ทำการเชื่อมต่อแค่ ยู เอส บี กับสายจ่ายไฟไว้ก่อนนะ โอเค เข้าไปที่โปรแกรมก่อนโปรแกรมตั้งค่าเมื่อกี้แหละ ต่อไป เปลี่ยนให้เป็นหนึ่งแล้วก็ทำการกดไปที่ Active Mode นะฮะ เอามายังเป็นอะไรเลยกด get ไปทีนึงอ่ะกดใช้มันขึ้นนี้ก่อนนะแล้วค่อยกด get เอ๊ะอ่ะเป็นตัวนี้ทำการกด clear แล้วก็กดโอเคไป แล้วก็กดไปที่ปุ่ม get อีกหนึ่งครั้งนะฮะปึ๊บใครจะได้แบบนี้นะให้เราเลือกไปที่ ไอ เอส สี่แปดห้า Serial Port หรือแล้วก็ทำการกดไปที่ปุ่ม Advanced Parameter ทำการกำหนดในตัว buzzer เหมือนเดิมนะฮะกดตัวนี้ให้เป็น High อันนี้ก็ใส่เลขเข้าไปสัก เลขห้า อ่ะแล้วกด Enable แบบนี้ เสร็จแล้วขึ้นไปกดไปที่ปุ่ม เยอะ อ่ะมันขึ้นก็คือ successfully อันนี้ก็กดโอเคไป นะ แล้วก็ทำการปิดหน้าจอนี้ไปได้เลยนะแล้วก็ทำการเชื่อมต่อวงจร นั่นแหละอันนี้เชื่อมต่อแค่ หาสายกัน สาย นี่มานี่แล้วก็อันนี้เข้านี่อ่ะ โอเค แล้วก็อันนี้อ่าตัวนี้เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนะ มีเรื่องต้องอธิบายนิดนึง โอเค ต่อเสร็จแล้วแบบนี้มันจะได้แบบนี้นะ ให้ต่อมานะฮะให้ผู้ใช้งานเข้าไปในบทความ ตัวนี้เป็นในส่วนของ อี เอส พี สามสิบสอง ก็เลือกที่ อี เอส พี สามสิบสอง หรือว่าจะกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้วิดีโอก็ได้นะไม่แน่ใจว่าพี่แกจะใส่ลิงก์ให้หรือเปล่านะ อ่ะเมื่อเข้ามาแล้วนะฮะผู้ใช้งานโชว์กับหน้าบทความสอนใช้งาน อี เอส พี สามสิบสอง เครื่องอ่านบัตรคีย์การ์ดระยะไกล RFID UHF เก้าหนึ่งห้า เมกะเฮิรตซ์ เอส ไอ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เอ็กซ์ ระยะ ศูนย์ถึงสิบสอง เมตร ต่อมานะฮะให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงล่างเล็กน้อย ผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรละเอียด ถ้าผู้ใช้งานรู้ภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอหรือว่าเมื่อช่วงกลางวิดีโอไม่ทัน นะให้ผู้ใช้งานทำการย้อนกลับเข้ามาดูในหน้าบทความนี้ได้เลย นะฮะละเอียดยิบเลย แล้วก็ที่บอกว่าต้องอธิบายคือในส่วนของหัวต่อตรงนี้นะ ตรงเมาส์ผมเนี่ยตัวเขียวๆเนี่ย ที่ต้องอธิบายก็คือมันไม่ตรง กับรุ่นของเขา นะจะเห็นได้ว่าตรงหัวต่อตรงนี้เขาจะมีสกรีนบอกอยู่ว่าช่องไหนเป็นอะไรถูกไหมแต่ว่ามันไม่ตรงกับรุ่นของเขา ที่ด้านหลังของเขาจะมีสกรีนอยู่ครับตาม number เลย เลขห้าก็คือตัวสีดำที่ผมเขียนไว้ใน หน้าจอนะ ให้ไล่ขึ้นมาตามนี้มันจะตรงตรงนี้มากกว่า แล้วก็อย่างที่บอกไปนะสำหรับคนที่มีคลื่นไฟฟ้าในร่างกายสูง คนที่มีไฟฟ้าสถิตบ่อยๆดับไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> นะแค่จับมันก็ดับเลยนะวิธีการแก้ไขมีวิธีเดียวคือการเชื่อมต่อแล้วก็ รอแป๊บนึง หลังจากนั้น ก็ทำการต่อเข้าไปใหม่ อ่ะติดแล้วแล้วก็วางไว้เฉยๆอย่าไปแตะมันนะคนที่มีไฟฟ้าสถิตหรือว่าคลื่นพิเศษในร่างกายเนี่ยพยายามอย่าแตะอุปกรณ์พวกนี้เดี๋ยวมันจะเจ๊ง <laughs> โอเคต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงได้เล็กน้อยในส่วนขั้นตอนนี้เราผ่านไปแล้วเมื่อกี้คือการตั้งค่านะไม่ต้องทำอะไรมันให้ข้ามไปได้เลยฮะไปที่ขั้นตอนที่สิบสามไหม ถ้าจำไม่ผิดสิบสี่อ่ะขั้นตอนที่สิบสี่ <coughs> นะเขาจะมีโค้ดตัวอย่างอยู่หนึ่งตัวให้ผู้ใช้งานทำการ copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะ นะทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบห้า บรรทัด นะทำการ copy ไปใช่วะทำไมเยอะจังเลย ต้องใช้อะไรเป็นพิเศษไหม เอ่อ เดี๋ยวผมขึ้นไปดูกันนะไม่แน่ใจว่าต้องใช้โค้ดอะไรพิเศษปะ โอเคไม่ต้องใช้โค้ดอะไรพิเศษก็ทำการ copy โค้ดตัวอย่างทั้งหมดได้เลยนะและนำไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี ถ้าใครไม่เปิดขึ้นมาแบบผมก็เปิดซะนะ เมื่อทำการเปิดขึ้นมาแล้วก็ทำการวางตัวของโค้ดตัวอย่างที่เรา copy มาที่ลงไป ได้แบบนี้ จากนั้นนะฮะให้ทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ดโดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ที่ด้านบนจะเลือกมาที่เมนู Port แล้วทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ดจากนั้นทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งาน ในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด Node เอ็ม ซี ยู อี เอส พี สามสิบสอง นะเลือกเป็น อี เอส พี สามสิบสอง Dev Module ตัวนี้นะฮะ อี เอส พี สามสิบสอง Dev Module ธรรมดานะ เลือกลงไปจากนั้นทำการอัปโหลดเข้าลงบอร์ดโดยเข้าไปที่แถบเมนู Sketch ด้านบนแล้วเลือกมาที่เมนูอัปโหลดหรือว่าจะกดไปที่ไอคอนรูปลูกศรที่อยู่นี้ก็ได้เหมือนกันจะเป็นเมนูการอัปโหลดเช่นเดียวกัน อ่าซึ่งเมื่อทำการกดลงไปแล้วจะมีหรือไม่มีก็ได้หน้าต่างมีแล้วแต่อารมณ์ของมันนะมันจะเป็นหน้าต่างการบันทึกโค้ด ถ้าผู้ใช้งานต้องการจะบันทึกโค้ดก็ทำการใส่ชื่อนู่นนี่นั่นหาที่อยู่ให้มันกด save แต่ถ้าเกิดว่าผู้ใช้งานไม่ต้องการที่จะบันทึกโค้ดไม่ทำการกดไปที่ปุ่มกากบาทที่อยู่ตรงนี้หรือว่าจะกดไปที่ปุ่ม cancel ที่อยู่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะจากนั้นก็รอจนกว่าโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จนะฮะ อ่ะเมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จนะฮะก็จะมีข้อความ Downloading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้ ขั้นตอนต่อมานะฮะให้ผู้ใช้งานทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมาโดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ที่อยู่ข้างบนตรงนี้แล้วก็เลือกมาที่เมนู Serial Monitor หรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนรูปแว่นขยายที่อยู่ตรงนี้ได้เหมือนกันนะเมนูเดียวกันเมื่อทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมาแล้วให้ผู้ใช้งานทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลเป็น หนึ่งหนึ่งห้าสองศูนย์ศูนย์ ซึ่งเมื่อทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลแล้วจะเห็นได้ว่าในหน้าจอ Serial Monitor จะมีข้อความปรากฏมา ซึ่งไม่ใช่ข้อความนี้ ข้อความดังอ่าข้อความเริ่มต้นของเขาจะเป็นเริ่มต้นการอ่าน Extend Reader ก็คือการอ่านข้อมูลของตัวนี้นะแต่ว่าพวกตระกูล อี เอส พี แปดสองหก อี เอส พี สามสอง เนี่ยมันไม่ค่อยขึ้นอะไรเงี้ยเพราะมันจะรันไปเรื่อยนะฮะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของโค้ดเหมือนกัน ไม่พบการ์ดก็คือในขณะนี้ผมยังไม่ได้เอาคีย์การ์ดเข้าไปใกล้ๆมัน มันก็เลยตรวจจับอะไรไม่ได้ แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่ผมเอาคีย์การ์ดเข้าไปใกล้เดี๋ยวผมจะลองเอาเป็นตัวแท็กหลักกันเนาะ อ่ะเขาก็จะทำการตรวจจับขึ้นมาพร้อมกับจะมีพวก รหัสของการ์ดอะไรเงี้ยปรากฏขึ้นมาด้วย แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวนี้มันสามารถตรวจจับการ์ดได้หลายๆใบพร้อมกัน เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมาทั้งสามใบพร้อมกันเลยนะ อ่ะ ผมเอาขึ้นมาพร้อมกันทั้งสามใบเขาก็จะตรวจจับพร้อมกันทั้งสามใบเลยนะแบบนี้ นะ ใบไหนอยู่บนเขาให้ตรวจจับใบนั้นก่อน นะจะเป็นแบบนี้ อ่ะ ก็อย่างที่บอกไปเรื่องระยะ ระยะของเขาคือศูนย์ถึงสิบสองเมตร จริงๆอ่ะห้องผมจะมีคีย์การ์ดตับหนึ่งประมาณยี่สิบกว่าใบสามสิบใบ ผมต้องเอาย้ายหนีไปไว้อีกสองห้องถัดไป ต้องใช้กำแพงสองห้องถึงจะกั้นสัญญาณอยู่ ก็คือระยะสิบสองเมตรมันไกลมากสามารถทะลุทะลวงได้ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะสำหรับวันนี้ cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ